ฮัลโหล
ออกมายัง
กำลังลงไปแล้วมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก แค่นี้แหละ
เอ้า
ว้าว ได้ข่าวว่าซื้อรถใหม่เหรอ
อืมเพิ่งซื้อมาอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
โอ้รถสวยมากเลย ดูดีมาก ดูท่าจะนั่งสบายด้วยนะ จริงๆ คอนโดเราก็อยู่ใกล้ๆกัน เนี่ย ก็เลิกงานแล้ว ฉันขอกลับด้วยนะ
เออแต่ฉันกำลังรอ
แหม อย่าขี้เหนียวไปหน่อยเลย แค่นี้เอง ฉันขอกลับด้วยไม่ได้เหรอ
ก็ได้
โหเฮ้ย นี่ปุ่มอะไรอะ โอ๊ยร้อนจัง เนี่ยรถติดมากเลย หิวอ่ะ ขนมนี้กินได้ปะ
นี่เธออย่ากินขนมบนรถสิเดี๋ยวมันหกหมดขึ้น
จะเป็นอะไรไป รถเปื้อนเธอก็เอาไปล้างสิ กินนิดกินหน่อยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
แต่รถฉันเพิ่งซื้อมาไม่กี่วันเองนะแล้วฉันก็ไม่ชอบให้ใครเอาอะไรมากินบนรถ
เธออย่าเห่อของใหม่ไปหน่อยเลย บ่นเป็นคนแก่ไปได้ น่าเบื่อจริง ขอบใจมากนะ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันติดรถไปด้วยอีกนะ
เฮ้ย
นี่ไง นี่ไง สวยใช่ไหมล่ะ ข้างในอ่ะ นั่งสบายมากเลยนะ อ้าว อาย ทำไมวันนี้มาช้าจังอ่ะ ฉันรอเธอตั้งนานเนี่ย
เออพอดีฉันตื่นสายน่ะ
งั้นรีบๆเลย ฉันมีงานค้างอีกตั้งเยอะ อ๋อ นี่เพื่อนฉันเองนะ พอดีรถไฟฟ้าใต้ดินมันแออัดอ่ะ ให้พวกนี้ไปกับเราด้วยนะ ปะ
แต่ว่า
ปลดล็อกสิ
ฮัลโหลค่ะ เออพอดีฉันตื่นสายอะค่ะกำลังรีบขึ้นไปนะคะ ฮัลโหล
ทำไมถึงยังไม่ลงมาอีก
วันนี้ฉันหยุดฉันไม่ได้บอกเธอเหรอ
เธอหยุด เธอก็ต้องไปส่งฉันที่บริษัท
แล้วทำไมฉันจะต้องไปส่งเธอ
วันนี้ฉันมีนัดกับลูกค้ารายใหญ่ ถ้าบริษัทเสียรายได้ เธอจะรับผิดชอบไหวไหม ลงมาข้างล่างเดี๋ยวนี้
ไง รอนานเลยเหรอ
เร็วๆเถอะฉันสายมากแล้ว เปิดประตูสิ นี่เธอเล่นตลกอะไรกับฉันเนี่ย
สาม สอง หนึ่ง ฮัลโหลค่ะหัวหน้า ได้ค่ะ อีกสิบนาทีฉันถึง หัวหน้าคะ เหมือนวันนี้สแตมเขาบอกว่าเขาติดธุระ น่าจะไปไม่ทันประชุม ยังไงให้ฉันรีบไปแทนดีไหมคะ
อ้าวเหรอ งั้นคุณรีบมาเลย งานวันนี้สำคัญมากนะ ถ้าเราไปไม่ทันอะโปรเจกต์เนี้ยโบนัสสิ้นปีคุณอดแน่
ได้ค่ะหัวหน้า เดี๋ยวฉันจะรีบไปเลยค่ะ
นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย งานเนี้ยโบนัสเป็นแสน เธอจะมาแย่งไปแบบนี้ไม่ได้นะ
ที่ฉันช่วยเธอเพราะว่าฉันเห็นว่าเธอเป็นเพื่อน แต่เธอกลับมองว่าฉันน่ะเป็นลูกน้องเป็นคนขับรถ เธออย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะจำไว้ ถ้าเธอไม่รอฉันนะป่านนี้เธอประชุมเสร็จไปแล้ว ถอยหน่อย ฉันรีบ พอดีมีประชุมสำคัญน่ะ
นี่ เธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ อ้ายเดี๋ยวก่อน ค่ะหัวหน้า
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนไม่รับผิดชอบงานตัวเองแบบนี้ ฉันขอไล่คุณออก ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำงานอีกแล้ว
เดี๋ยวค่ะ หัวหน้า หัวหน้าคะ หัวหน้า